อ่าน E-Book ฟรี ผ่านเว็บไซต์ห้องสมุดดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้กรุงเทพมหานคร โดยสามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือเข้าที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkok library ดอท go ดอท ที เอช สแลช ดิจิทัล การสมัครสมาชิก กดสมัครสมาชิกที่แถบเมนูด้านซ้าย จากนั้นกรอกข้อมูลและกดบันทึก การเข้าสู่ระบบ กดเข้าสู่ระบบที่แถบเมนูด้านซ้าย ใส่ชื่อผู้ใช้ที่ได้กำหนดไว้ตามด้วยรหัสผ่านและกดเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว แถบเมนูด้านซ้ายจะปรากฏแถบเมนูเพิ่มเติมได้แก่ หนังสือสำหรับคุณ และคลังหนังสือส่วนตัว และหากต้องการแก้ไขข้อมูลส่วนตัว กดชื่อที่ได้กำหนดไว้ การค้นหาหนังสือ วิธีแรก ค้นหาจากหมวดหนังสือ กดเลือกหมวดหนังสือที่ต้องการจากแถบเมนูด้านซ้าย วิธีที่สอง ค้นหาจากการระบุคำค้น พิมพ์คำค้นที่ต้องการค้นหาที่ช่องกรุณาระบุคำค้นและกดค้นหา เมื่อค้นหาหนังสือที่ต้องการแล้ว กดที่ภาพหน้าปกของหนังสือ และกดอ่านเพื่อเข้าไปยังตัวหนังสือได้ การเพิ่มหนังสือเข้าคลังหนังสือส่วนตัว หนังสือที่สมาชิกถูกใจสามารถกดเพิ่มเข้าคลังหนังสือส่วนตัว เมื่อกดเพิ่มเข้าคลังหนังสือส่วนตัว หนังสือจะถูกเก็บไว้ยังคลังหนังสือส่วนตัว เพื่อให้สมาชิกสามารถเข้าอ่านได้ง่าย เพียงเท่านี้ก็สามารถอ่าน E-Book ฟรีได้ทุกที่ทุกเวลา